สวัสดีครับ ผมคุณครูพินิจ เจ๊กอิน ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ครับ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผมได้จัดขึ้นนะครับ ก่อนที่จะดำเนินการจัดการเรียนการสอนนั้น ผมได้เริ่มจากการที่ผมวิเคราะห์หลักสูตรก่อนนะครับ พอวิเคราะห์หลักสูตรนะครับ แล้วเราก็นำข้อมูลที่ได้มาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ครับผมสำหรับการเรียนการสอนนั้นนะครับ ในที่ผมจัดการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะครับ ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยผมเลือกมาหนึ่งหน่วยการเรียนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับผม ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนั้น เมื่อผมจะทำแผนการจัดการเรียนรู้ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมได้เลือกแผนการจัดการเรียนรู้ขึ้นมาหนึ่งแผน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองสายใยอาหารนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะครับสำหรับแรงบันดาลใจเลยนะครับผมแรงบันดาลใจที่สำคัญเนี่ยที่ทำให้ผมจัดการเรียนการสอนในรูปแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมขอเท้าความก่อนนะครับว่า ตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาทำให้สภาวะการเรียนได้ถดถอยลงไปอย่างมากนะครับผม และเมื่อผมจะดำเนินการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษานี้ที่ผ่านมานะครับ ผมมองว่าเด็กๆมีสภาวะถดถอยด้านการเรียนรู้นะครับผมทำให้ได้เรียนรู้อย่างไม่เต็มที่อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นผมได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนขึ้นมานะครับ โดยนะครับ ให้ผู้เรียนนะครับผมได้เรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ โดยผมจัดทำห้องเรียน Classroom นะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Classroom ขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเข้าถึงกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างตลอดเวลา โดยในกระบวนการเรียนรู้นั้นของ Google Classroom ผมทำการศึกษาโปรแกรมก่อนนะครับ หลังจากศึกษาโปรแกรม ผมนำความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน เมื่อถ่ายทอดให้กับผู้เรียนเสร็จแล้ว ก็สร้างชั้นเรียนขึ้นมาครับ สร้างชั้นเรียน Google Classroom พอสร้างชั้นเรียน Google Classroom เสร็จปุ๊บ ผมนำข้อมูลทั้งหมดที่ได้นะครับ มาสอนผู้เรียนนะครับ สอนผู้เรียนให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเข้าสู่ชั้นเรียนได้ สามารถเข้าสู่ห้องเรียน Google Classroom ได้ โดยผมได้สร้างชั้นเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ของโรงเรียนบ้านเขาน้อยนะครับผมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ขึ้นมานะครับ โดยในคลาสเรียนเนี่ยผมได้นำนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม สาม ในปีการศึกษานี้ เข้าสู่ชั้นเรียนครับ นำนักเรียนเข้าสู่ชั้นเรียนได้ครบทุกคน ผมได้ใช้ช่องทางชั้นเรียน Google Classroom เนี่ยครับเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้เรียน เราสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ตลอดเวลา เพียงเรามีโทรศัพท์ เรามีคอมพิวเตอร์ เรามี iPad และนักเรียนมีเพียงแค่โทรศัพท์มือถือ มีหนังสืออยู่ในมือครับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ได้แล้วนะครับผม ดังนั้นเมื่อผมสามารถนำนักเรียนทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ชั้นเรียนนักเรียนเรียนได้อย่างตลอดเวลาแล้ว ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ไม่ว่าจะสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะรุนแรงอย่างไรก็ตามหรือจะลดลงไป จนณสถานการณ์ณวันนี้ใกล้เข้าสู่สถานการณ์ปกติ นักเรียนสามารถมาเรียนในชั้นเรียนได้ตามปกติ ผมก็ยังใช้รูปแบบการเรียนโดยผ่าน Google Classroom นะครับ ใช้การผ่านสอนผ่าน Google Classroom อยู่นะครับ เพราะว่าช่วยลดการใช้เอกสารได้ด้วยนะครับ เพราะว่านักเรียนได้ เรียนโดยใช้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เมื่อเราสั่งงานเด็ก เราสั่งงานเด็กผ่านแอปพลิเคชันไปนะครับ เด็กก็สามารถตอบโต้กับเราในแอปพลิเคชัน Google Classroom ได้ นะครับผม ดังนั้นในกระบวนการเรียนการสอนที่ผมได้จัดทำขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในประเด็นท้าทายที่ผมได้เขียนไว้ในข้อตกลงในการพัฒนางานในรอบของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือผมจะจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนนะครับ ให้สามารถใช้ Google Classroom เข้ามาสู่ระบบการเรียนการสอนและนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้นะครับผมทำให้ประสบความสำเร็จในการเรียนได้นะครับ และเชื่อมโยงกับการจัดการเรียนการสอนนะครับ เดี๋ยวผมขอเชื่อมโยงไปกับการจัดการเรียนการสอนของผมเลยละกันนะครับ ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับ ผมได้วิเคราะห์หลักสูตรนะครับ จากข้างต้นที่ได้กล่าวถึงมาแล้วนะครับ พอวิเคราะห์หลักสูตรเสร็จ จัดทำคำอธิบายรายวิชามาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ผมทำแผนการจัดการเรียนรู้ในหน่วยของเกี่ยวกับชีวิตและสิ่งแวดล้อมครับ ในเรื่องการสร้าง สายใยอาหารนะครับ โดยในกระบวนการจัดการเรียนการสอนการสร้างสายใยอาหาร นอกเหนือจากนั้นเนี่ยแทนที่เราจะใช้สื่อการเรียนการสอนที่มาจากท้องตลาดหรือคุณครูจัดทำขึ้นนะครับ เราใช้รูปแบบใหม่นะครับ คือให้นักเรียนได้ลงมือทำสื่อการสอนเองนะครับ ตัวอย่างสื่อการสอนก็นี่ครับ เด็กๆได้ทำสื่อการเรียนการสอนเองนะครับ สื่อการเรียนการสอนนี้เอามาไว้ใช้สำหรับในการจัดทำห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารครับผม สื่อการสอนชิ้นนี้เด็กๆทุกคนนะครับ ได้ช่วยกันลงมือทำนะครับผม นี่นะครับ โดยแบ่งกลุ่มให้เขาได้จัดทำกันนะครับ โดยแบ่งเป็นกลุ่มผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ อันนี้สื่อการสอนที่เรียนได้จัดทำขึ้นนะครับ เพื่อเอามาเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตในการสร้างห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารครับ แล้วก็มีลูกศรนะครับสำหรับให้เด็กรู้นะครับว่าการกินกันเป็นทอดๆของห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารนะครับ มีทั้งของกลุ่มผู้ชายแล้วก็กลุ่มผู้หญิงนะครับดูนะครับของนักเรียนกลุ่มนักเรียนชายนักเรียนหญิงอันนี้นะครับเด็กๆได้สร้างขึ้นมาเอง เด็กๆก็ได้รู้จักสิ่งมีชีวิตด้วยนะครับว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละประเภทมีลักษณะเป็นอย่างไรใครคือผู้ผลิตใครคือผู้บริโภคนะครับผม ทั้งสองกลุ่มเราก็ได้สื่อการสอนออกมา ซึ่งสื่อการสอนตัวนี้นะครับมีลูกศรด้วย โดยทั้งสองกลุ่มแยกสีกันอย่างชัดเจนนะครับ โอเคนะ ตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนที่ว่า เรามีสื่อการสอนแล้วนะครับ ในกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยเราให้นักเรียนนะครับเขาได้ รวมกลุ่มกันนะครับ แล้วคุณครูได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนของผมนั้น ในช่วงนี้และก็ในสถานการณ์ที่สามารถถ่ายคลิปวิดีโอได้นะวันนี้ สามารถมาเรียน onsite ได้ที่โรงเรียนนะครับ ดังนั้นเมื่อมาเรียน onsite ได้ที่โรงเรียนนะครับ ผมก็ยังสามารถสอนผ่านระบบ Google Classroom ได้เหมือนเดิม แถมท้ายนักเรียนได้ทำสื่อการสอนขึ้นมาเองนะครับเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนผมได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งในแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็มีตั้งแต่การศึกษาบทเรียนนะครับ ขั้นตอนการสอนนะครับ แล้วไปถึงกระบวนการวัดผลประเมินผลผู้เรียนนะครับ ซึ่งเราจะวัดทั้ง เค พี เอ นะครับ วัดทั้งความรู้นะครับ ทักษะกระบวนการและเจตนคติของนักเรียนในกระบวนการเรียนการสอนด้วยครับผมอ่านอกจากกระบวนการเรียนการสอนที่เราได้ดำเนินการขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู Google Classroom ก่อนนะครับ อันนี้เป็นชั้นเรียนนะครับผม อันนี้เป็นชั้นเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ซึ่งคุณครูได้มอบหมายงาน และให้นักเรียนนะครับได้ ทำงานส่งนะครับ นักเรียนก็สามารถเข้าสู่ชั้นเรียนได้ โดยใน Google Classroom ก็มีนักเรียนอยู่ในชั้นเรียนนะครับ มีการส่งงานนะครับ คุณครู stream สั่งงานขึ้นไป นักเรียนก็ส่งงานตามที่ได้รับมอบหมายจากคุณครูนะครับ เราจะสามารถปฏิสัมพันธ์กันได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดเราก็สามารถที่จะมีการเรียนการสอนได้ถ้าเราอยากให้ความรู้เพิ่มเติมกับนักเรียนนะครับ ดังนั้นช่องทางติดต่อสื่อสารที่สะดวกของเราเลยก็คือ Google Classroom นะครับ อันนี้แหละครับแรงบันดาลใจหลักของผมเลยก็คือไม่ว่าสถานการณ์ไหนจะสถานการณ์ที่มีโควิด สิบเก้า ระบาด หรือจะอยู่ในช่วงที่เป็นสภาวะการปกติก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเรียนในชั้นเรียนนะครับ เด็กๆก็สามารถที่จะใช้ Google Classroom ในการเรียนการสอนได้นะครับ และตัวอย่างใบงานนะครับผมเดี๋ยวผมขอยกใบงานมานะครับ ในตัวอย่างใบงานนะครับ ที่ได้กล่าวถึงนะครับ ที่ได้จากกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับผมนี่ อันนี้เป็นใบงานที่ผู้เรียนนะครับได้จัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ในระหว่างการจัดการเรียนการสอนนะครับ เราได้สั่งงานให้ผู้เรียนเนี่ยได้ทำนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างใบงานนะครับ มีตัวอย่างในคลิปที่แนบไปนะครับผมอ่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวใบงานจากกระบวนการเรียนการสอน เมื่อจบกระบวนการเรียนการสอนแล้ว นี่ก็มีใบงานที่ให้มอบหมายให้เด็กไปทำนะครับ ให้เด็กๆเขาได้ใช้ความสามารถของเขาอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ วาดระบบนิเวศ เด็กๆชอบวาดรูปครับอ้าวเขียนปฏิสัมพันธ์นะครับ ของเกี่ยวกับห่วงโซ่อาหาร สายใยอาหารนะครับ แล้วความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับมีใบงานหลากหลายนะครับ ให้เด็กๆได้ทำนะครับ ในกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดนี้นั้นนะครับ ผมได้จัดทำอย่าง มีข้อมูลนะครับ ได้ศึกษาข้อมูลอย่างให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในกระบวนการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ จะช่วยพัฒนาส่งเสริมให้ผู้เรียนของเรานะครับ ได้เกิดการพัฒนาในทุกช่วงสถานการณ์นะครับผมครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับผมครับ ขอบคุณครับ